ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาแรปเรื่องโครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์นะคะ บทนี้จะแรปรวมกันกับเรื่องการลำเลียงสารเข้าและออกเซลล์ไปด้วยเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้มันนิดเดียวเอง ไปเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือเซลล์นะคะ เซลล์ก็จะมีเป็นโพคาริโอตกับยูคาริโอต โพคาริโอตเนี่ยจะเป็น circular ดี เอ็น เอ ก็คือ ดี เอ็น เอ ที่เป็นวงแหวนพันกันเป็นในโปรตีนไซโทพลาซึมนะคะ แล้วก็ เจ็ดสิบเอส ไลโบโซมไม่มีนิวเคลียส ไม่มี membrane พบในแบคทีเรียไซยาโนแบคทีเรีย ส่วนยูคาริโอตก็จะเป็นพารามีเซียม plants animal เป็น แปดสิบเอส ไลโบโซม แล้วก็มี cell wall cell membrane ไซโทพลาซึมออร์แกเนลนิวเคลียส นิวเคลียร์ membrane แล้วก็นิวคลีโอลัสนะคะ แล้วก็เป็น linear ดี เอ็น เอ ค่ะ ยูคาริโอตเนี่ยก็จะมีพืชแล้วก็สัตว์ ของสัตว์ก็จะไม่มีผนังเซลล์ ไม่มีคลอโรพลาสต์แต่ว่าของพืชก็จะไม่มีเซนทริโอลนะคะ แล้วก็พืชมันจะมี central sap vacuole ด้วยค่ะ อันนี้คือ cell membrane นะคะ cell membrane ก็คือแบบว่าเยื่อหุ้มเซลล์อย่างนี้ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือรูปที่เราวาดเอาไว้ มันอาจจะแปลกๆหน่อย <laughs> มันก็จะมีองค์ประกอบหลักๆเป็นลิพิดโปรตีนแล้วก็คาร์โบไฮเดรต อันนี้เขาเรียกว่า fluid mosaic model ก็คือมันเป็นแบบว่าโมเดลของของไหลอะแบบเป็นของไหลนะคะ อ่า มันก็จะมีการกำหนดขอบเขตรูปร่างของเซลล์ แล้วก็เลือกสารเข้าออกเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์มีคุณสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่านนะคะ มันก็จะแบบ selective หน่อย เออ คาร์โบไฮเดรตในเยื่อหุ้มเซลล์มันจะเป็นไกลโคลิปิด ส่วนโปรตีนมันก็จะเป็นไกลโคโปรตีน ไกลโคก็คือแบบเติมแป้งเข้าไปอะไรอย่างนี้ อืม ฟอสโฟลิพิดเป็นองค์ประกอบหลักของมัน มันก็จะมี hydrophilic head กับ hydrophobic tail อันนี้ก็คือ head อันนี้ก็คือ tail ที่แปลว่าหาง อ่า hydro ก็คือน้ำ phobic ก็คือกลัว ไอ้ตรงนี้มันก็จะกลัวน้ำนะคะทุกคน มันก็เลยแบบว่าหันหน้าเข้าหากันแบบนี้ ส่วนอันที่แบบว่าเป็นกลมๆ ก็คือหัวของมัน มันก็จะหันออก หันออกด้านนอกแบบว่า อันนี้อาจจะเป็นน้ำในเซลล์ น้ำนอกเซลล์อะไรอย่างนี้ ก็เจอน้ำได้ไม่กลัวอะไรประมาณนี้ เออ แล้วก็คอเลสเตอรอลทำหน้าที่อะไรก็คือ help maintain fluidity of cell membrane fluidity ก็คือแบบว่าความลื่นไหลอะไรอย่างนั้นนะคะ โอเค โปรตีน โปรตีนในนี้มันก็จะมีแบบ อันนี้ก้อนๆ กลมๆ นี่คือโปรตีนนะคะทุกคน เออ integrate หรือ locate on either side มันอาจจะแบบว่ายัดอยู่ฝั่งหนึ่งหรือว่าไปสองฝั่งเลยก็ได้ เออ มันก็จะมีหลาย ๆ ชนิดที่แตกต่างกันออกไป ก็แบบว่า transport protein เป็น carrier protein หรือว่า channel protein ก็ได้ carrier protein มันก็จะคือแบบว่าโปรตีนตัวพาอะไรอย่างนี้ก็จะแบบว่าเหมือน selective หน่อย มันก็จะเลือกเป็นเลือกเลือกผ่านนิดนึงอะ อืม ก็คือไม่ได้รับทุกคน แต่ว่าโปรตีนช่องก็คือแบบว่าเอาหมด อืม แล้วก็ receptor protein มันก็จะเป็นแบบว่าตัวรับสำหรับ chemical sign ส่งสัญญาณให้เซลล์ทำอะไรบางอย่างอะไรอย่างนี้ อาจจะแบบอยู่ในบทระบบประสาทด้วย enzymatic protein ก็คือแบบว่าเร่งปฏิกิริยาเคมีอะไรอย่างนี้ ก็เป็นโปรตีนที่แบบมีเอนไซม์ออกมาอะไรอย่างนี้ อืม แล้วเขาก็บอกว่าเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยไหลได้ ยื่นออกมาไหลไปได้อะไรงี้ มันก็จะใช้ร่วมกันกับ vesicle อะไรงี้ transport phagocytosis อันนี้ก็คือประโยชน์ของเยื่อหุ้มเซลล์ โอเค อันนี้ส่วนถัดไป cell wall ก็คือผนังเซลล์ ผนังเซลล์เนี่ยไม่ได้อยู่ใน animal cell ก็คือจะมีแค่เซลล์พืชเท่านั้นที่จะมี พืชก็จะเป็นเซลลูโลสหรือเพคตินเป็นองค์ประกอบ ถ้าเกิดสมมติว่ามันแก่แล้วแบบเซลล์พืชแก่แล้ว มันก็จะแบบว่าอาจจะมีลิกนินหรือซูเบรินเป็นส่วนประกอบเหมือนกัน อ๋อ คิวตินในพืชก็จะป้องกันการสูญเสียน้ำ มันก็จะแบบเคลือบๆเอาไว้อะไรเงี้ย พืชจะได้แบบว่าไม่แห้งตายเร็วเกินไปอะไรอย่างงี้ เออ พืชก็จะมีรูที่เรียกว่า plasmodesmata เป็นไซอะไรเนี่ย cytoplasmic strand connect adjacent adjacent cell ก็คือแบบว่าเป็นช่องที่เอาไว้ติดต่อเซลล์ใกล้เคียงนะคะทุกคน อันนี้ก็จะ transport ด้วยแบบว่า เออ transport อะส่งของอะไรงี้ อืม หรือเปล่า ใช่ ขนส่ง เออ แบคทีเรีย cell wall ของแบคทีเรียก็จะเป็น peptidoglycan glycoprotein น่าจะ peptidoglycan มากกว่านะ อืม ไดอะตอมก็จะเป็นเซลลูโลสซิลิก้า แล้วก็ fungi เป็นไคตินนะคะทุกคน อืม ถัดไป นิวเคลียส นิวเคลียส ทำไมถึงเขียนอย่างนี้ อันนี้ก็คืองานที่เราทำส่งครูตอนม .สี่ นะคะทุกคนอย่าไปถือสามันเลย มันอาจจะเขียนผิดไปเยอะเลย Found in eukaryotic cell มันก็จะแบบว่า round หรือ oval elongate shape มันอาจจะแบบว่ากลมหรือรีอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เออ อยู่ตรงตรงกลางหรือว่าอยู่ทางใดทางหนึ่งของเซลล์ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องแบบตรงกลางเสมอไปก็ได้ Surround by เยื่อหุ้มสองชั้น อืม control center of cell protein synthesis แล้วก็อันนี้ก็คือแบบว่าเป็นศูนย์กลางของเซลล์ แล้วก็เอ่อย่อยโปรตีน จะมีการส่งต่อสารพันธุกรรมที่เป็น ดี เอ็น เอ แล้วก็เป็นตัวแสดงลักษณะของยีนออกมา โอเค อันนี้ก็จะมีเส้นใยโครมาทิน ไอ้ตรงกลางคือนิวคลีโอลัส แล้วก็เยื่อหุ้มของผนังของเยื่อหุ้มเซลล์ เอ้ย ไม่ใช่ ผนังเยื่อหุ้มของนิวเคลียสก็จะเรียกว่า nuclear membrane ก็คือผนังเยื่อหุ้มนิวเคลียส อืม โอเค เยื่อหุ้มนิวเคลียสสองชั้น มันก็จะมี nuclear pore ก็จุดๆเนี่ยเป็นรูเล็กๆ สารก็จะผ่านนิวเคลียสกับไซโทพลาซึมเข้าออกเข้าออกอย่างนี้ได้ แล้วก็นิวคลีโอลัสเป็นส่วนที่ย้อมสีติดไม่มีเยื่อหุ้ม มันก็จะสามารถแบบ notice when cell highly synthesis protein ถ้าแบบว่าเซลล์มันกำลังสังเคราะห์โปรตีนหนักๆเลย มันก็จะเห็นนิวคลีโอลัสติดสีขึ้นมาได้แบบย้อมสีติดได้ เออ ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ โปรตีนเนี่ย เอาไป อาร์ เอ็น เอ synthesis อ๋อไม่ใช่สิ เขาบอกว่า ดี เอ็น เอ กับ อาร์ เอ็น เอ มันแบบว่า synthesis ไรโบโซมออกมาแบบว่าเป็นใช้ไรโบโซมในการแบบว่าสังเคราะห์โปรตีน อืม แล้วก็โครมาทิน อันนี้คือ ดี เอ็น เอ กับโปรตีนขดตัวเป็นโครโมโซม อันนี้คือโครโมโซม แล้วแบบว่าโครโมโซมก็คือมีโครมาทินอยู่ เป็นเส้นใยโครมาทินที่แบบว่าขดตัวอะไรอย่างนี้ อ่า เส้นที่หนาขึ้นเท่ากับโครมาทิน แล้วอันนี้ก็ด้านในโครมาทินก็จะมีส่วนของฮิสโตนโปรตีนที่เป็นองค์ประกอบอะไรอย่างนี้ แล้วแบบว่า บางส่วนของโครมาทินก็เป็น ดี เอ็น เอ อะไรเงี้ย อืม แล้วก็ใช่ โปรตีน ดี เอ็น เอ ก็คือนิวคลีโอโซม เดี๋ยวหาข้อมูลเพิ่มให้นะทุกคนว่านิวคลีโอโซมคืออะไร เพราะว่าตรงนี้เราก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ชีตแรกๆมันอาจจะแบบว่ามีภาษาอังกฤษเยอะ แต่ว่าเธอทำไปชีตหลังๆมันก็จะไม่ค่อยมีภาษาอังกฤษแล้วมั้ง เพราะเราก็ขี้เกียจเขียนภาษาอังกฤษ แต่อันนี้ครูเขาบอกให้เขียน โอเค ทีนี้ไซโทพลาซึม ไซโทพลาซึมเนี่ยมันก็จะมีไซโทซอลกับออร์แกเนล ไซโทซอลก็คือแบบว่าเป็นของกึ่งแข็งกึ่งเหลวอะไรงี้ เป็นแบบว่าน้ำอ่ะ อยู่นอกเยื่อหุ้มเซลล์ เรียกว่า เอ็กโทพลาซึม แต่ว่าถ้าอยู่ด้านในก็เรียกว่า endo exo endo แบบว่ามันเป็นคำ prefix ของชีวะ แบบว่า endo ก็คืออะไรในๆทั้งหลายอะไรเงี้ย ecto ก็เหมือน exit อะออกออกด้านนอกอะไรประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ organelle ก็คือ exist within the cytoplasm various organelle มันก็จะแบบว่ามีหนึ่งชั้นสองชั้น แล้วก็ศูนย์ชั้น ไม่มีสามชั้นนะ อืม ประมาณนั้น เป็นเยื่อหุ้ม แล้วก็อันนี้คือจะมีทฤษฎี endosymbiotic ใช่ เขาบอกว่า eukaryotic cell originates from prokaryotic cell ยูคาริโอตเซลล์เนี่ยมันมาจากโพคาริโอตมาก่อนนะ อะไรงี้ เมมเบรนที่หดตัวลงและเว้าเข้าไปเป็นนิวเคลียสออร์แกเนลต่างๆของเซลล์ อืม ประมาณนี้ อ่า เขาก็บอกว่า คือเซลล์ยูคาริโอตเนี่ย มันมาจากโพคาริโอตมาก่อนนะ เพราะว่ามันแบบกินเซลล์เข้าไปอะไรเงี้ย อันนี้คือเหมือนทฤษฎีนี้มันจะเอาไว้สำหรับไมโทคอนเดรียกับคลอโรพลาสต์เป็นส่วนใหญ่ เขาบอกว่า explain endosymbiosis เซลล์ได้กินแอโรบิกแบคทีเรียหรือแบคทีเรียที่สร้างอาหารได้ แต่ว่ามันไม่ถูกย่อยนะ แล้วก็กลายเป็นส่วนหนึ่ง ก็คือไมโทคอนเดรียกับคลอโรพลาสต์เนี่ยมันเคยเป็นแบบโพคาริโอตเซลล์มาก่อน แต่ยูคาริโอตก็กินมันเข้าไป แล้วก็เอามาเป็นออร์แกเนลของตัวเองเลย อะไรประมาณนี้ โอเค แรปหมดหน้านี้แล้วไวมาก แล้วก็ไปหาข้อมูลมาแล้ว เมื่อกี้นี้แอบค้น Google อะไรนะ นิวคลีโอโซมเขาบอกว่ามันคือหน่วยโครงสร้างพื้นฐานที่สุดของโครมาทิน มันคือสาย ดี เอ็น เอ ที่พันรอบแกนกลาง โปรตีนฮิสโตนแปดโมเลกุล เหมือนลูกปัดร้อยสาย อะไรประมาณนี้ แล้วสรุปมันคืออะไรกันแน่อะนิวคลีโอโซม อ๋อ มันคือแบบเรียกอันเนี้ยหนึ่งอันว่านิวคลีโอโซมอ่ะ ก็ถูกแล้วใช่ มันคือแบบว่า ดี เอ็น เอ ที่ถูกพันโดยโปรตีนฮิสโตน อะไรประมาณนี้ มี definition ที่ชัดขนาดที่ชัดมากกว่านี้ไหมอืม อ๋อ มันคือหน่วยโครงสร้างพื้นฐานที่สุดของโครมาทิน ใช่ หน่วยโครงสร้างของไอเนี้ย อัดและจัดระเบียบ ดี เอ็น เอ ภายในนิวเคลียสของเซลล์ เขาบอกว่าเปรียบเทียบเหมือนลูกปัดนิวคลีโอโซมจำนวนมาก ก็คือไอตัวเนี้ยหนึ่งตัว ที่ลอยอยู่บนเส้นด้าย ดี เอ็น เอ แล้วนำลูกปัดที่ลอยๆเข้ามานี้ม้วนขึ้นไปเป็นเกลียวแน่น ขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยกลายเป็นเส้นใยโครมาทินที่กลายเป็นโครโมโซม อืม ภาพนี้ก็ค่อนข้างชัดอยู่ ไม่รู้ไปเอามาจากชีตไหน น่าจะชีตครูแหละ โอเค ถัดไปนะทุกคนก็คือออร์แกเนลส่วนนี้ก็จะค่อนข้าง happy เพราะว่ามันสนุกอยู่นะ อืม ถ้าอยู่ม สี่ ก็อาจจะเหนื่อยๆ อ่า มันจะมีหนึ่งชั้นสองชั้น แล้วก็ศูนย์ชั้น มันก็จะค่อนข้างแบบ โอ้ บูม อะไรก็ไม่รู้เยอะมาก เราก็จะจำแค่สองชั้นกับศูนย์ชั้นนะทุกคน แต่ว่าไอ้หนึ่งชั้นเนี่ยก็คือที่เหลือไง ก็ไม่ต้องจำ โอเค มาที่ศูนย์ชั้นกันก่อนเลย ศูนย์ชั้นก็คือไลโบโซม ไลโบโซมคืออะไร ก็คือแบบว่าเอาไว้สังเคราะห์โปรตีน มันก็จะประกอบด้วย large subunit กับ small subunit มารวมกันเมื่อ protein synthesis ถ้าเกิดแบบร่างกายจะต้องการสังเคราะห์โปรตีน มันก็จะแบบอุ๊ยมาประกอบร่างไปอะไรอย่างนี้แล้วก็ทำงาน เออ ประมาณนี้ อ่า อี อาร์ bond ไรโบโซมก็จะเน้นส่งออก ถ้าเกิดแบบว่ามันเป็นของ อี อาร์ มันก็จะแบบฉันส่งออกไปก็คือแบบว่าทำ synthesis ตรงนี้แบบว่าย่อยตรงนี้แล้วก็ส่งออกไปที่อื่นๆ free ribosome free floating not attached to อี อาร์ ที่ cytosol อะไรเงี้ย แบบเป็นคนอิสระเนาะฟรีๆอย่างเงี้ย มันก็จะผลิตโปรตีนใช้เองในเซลล์แบบทำเองกินเองค่ะอะไรอย่างงี้ อืม อ่า centriole อันนี้คือคนละอันกันแล้วนะ เราก็ไม่มีที่เขียนมันก็เลยดูติดๆกันไปหน่อย centriole คืออะไร มันก็คือแบบว่า อย่างนี้ <laughs> วาดรูปก็เละมาก มันคือคู่คู่มีโปรตีนล้อมรอบก็คือเซนโทโซม ไมโครทูบู มันจะเป็นเก้าบวกศูนย์อ่า มันจะเป็น animal cell unicellular organism ก็มีนะ อืม เป็นตัวที่เอาไว้คอยทำ spindle fiber เซนโทโซมทำ spindle fiber during cell division ก็คือแบบว่าพอเซลล์มันแบ่งเซลล์อย่างเงี้ยมันก็ค่อยๆยืดออกมาจากสองฝั่งอะไรเงี้ย มันก็จะเซนโทโซมทำ spindle fiber ทำเส้นใยประมาณนี้ เออ แล้วมันก็จะมี flagella เป็นเก้าบวกสอง อันนี้คือหมายถึงโครงสร้างนะ มันก็จะแบบเป็นกลมๆอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเราก็วาดรูปไม่สวยก็เลยไม่ได้วาดส่งครูไป เออ มันก็จะมี flagella เป็นเก้าบวกสอง cilia เป็นเก้าบวกสอง ส่วน basal body เป็นโครงสร้างเก้าบวกศูนย์ อืม แต่ตรงนี้เราก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ถ้ามันผิดก็บอกได้นะทุกคน หรือว่าทุกคนอาจจะลองค้น Google ดูอีกทีถ้าอยากเช็คความชัวร์ แต่ว่าข้อสอบมันไม่แน่ใจว่าเขาจะออกลึกขนาดนี้ไหมนะ แต่ว่าไม่รู้อะแต่เดี๋ยวเราอาจจะไปดูอีกทีอะอืม แล้วก็ตรงนี้ก็คือ cytoskeleton อันนี้ก็คนละอันแล้ว มันก็จะมี microfilament microtubule แล้วก็ intermediate filament microfilament เนี่ย ก็จะแบบว่า เป็นหน่วยย่อยของ microtubule อืม ใช่ไหมไม่ไม่ microtubule เป็นหน่วยย่อยของ microfilament อันนี้คือ subset โอ้ว้าว เด็กม .สี่ เบียวเซตสุดยอดเลยตัวฉัน อืม actin subunit ก็เป็นหน่วยย่อยของ actin protein อืม มันก็จะเป็น amoeboid movement ก็คือเป็น movement แบบอะมีบาอะไรอย่างนี้ มันก็จะแบบไหลอย่างนี้ เออ muscle cell อันนี้พบใน muscle cell ด้วย ใช่ เด็กม .หก ที่เรียนระบบประสาทมาแล้วยืนยัน พบ แล้วก็ค่อนข้างยากเลย เออ แล้วก็ทำหน้าที่ cytokinesis คอยแบ่งไซโทพลาซึม cyclosis การหมุนเวียนเป็นวงกลม อ่า ส่วน microtubule ทำอะไรบ้าง มันก็จะมีโปรตีน tubulin ที่เป็นหน่วยย่อยของ microtubule อืมทำในการ transport hold and transport เป็นยึดติดแล้วก็ transport อะไรอย่างนี้ form spindle fiber structure เป็นแก่นของ cilia กับ flagellum อืม แล้วก็ intermediate filament คือเหมือนเราจะต้องจำว่าไอ้แต่ละตัวเนี่ยมันทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ intermediate filament ก็คือให้ความแข็งแรง โปรตีน เคราติน เช่น เล็บ ผม ผิวหนัง อะไรประมาณนี้นะทุกคน ถัดไปอันนี้ก็คือ สอง ชั้น สอง ชั้นมีอะไรบ้างก็มีแค่ สอง อันคือไมโทคอนเดรียกับคลอโรพลาสต์ไมโทคอนเดรียก็คือจะอยู่ในพืช outer membrane is smooth ก็คือแบบว่า ด้านนอกมันก็แบบว่า smooth แบบเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ผิวเรียบ อืม inner membrane is folded ก็คือแบบว่ามันก็พับอย่างนี้นะ มันก็จะมีส่วนที่เรียกว่า cristae คอย increase surface area ทำให้พื้นที่ผิวมากขึ้น เออ contain electron transport protein obtain through the breakdown nutrient cellular respiration มันก็จะคอยแบบว่า เก็บอิเล็กตรอนเอาไว้ transport อิเล็กตรอน อ๋อ มีโปรตีนที่เอาไว้สำหรับการ transport ของอิเล็กตรอน เป็นขั้นตอนหนึ่งในแบบว่า Krebs อะอืม เอาไว้สำหรับการ cellular respiration หายใจระดับเซลล์ matrix มันก็จะมีส่วนที่เรียกว่า matrix ก็จะเป็นแบบว่ามีเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับการ cellular respiration เหมือนกัน เป็นตัวสร้าง เอ ที พี circular ดี เอ็น เอ แล้วก็มี เจ็ดสิบ เอส ไรโบโซม เพราะมันเคยเป็นโปรคาริโอตมาก่อน เหมือนที่เคยบอกไปใน endosymbiosis ตรงเนี้ย อืม ใช่ แล้วก็ถัดไปคลอโรพลาสต์อันนี้ก็คือพบในพืช plant หรือ protist นะทุกคน มันก็จะเป็น green plastid เป็นคลอโรฟิล outer membrane inner membrane อืม ก็จะมีด้านในด้านนอกเหมือนกันคล้ายๆอันนี้เลย มันก็จะมี thylakoid increase the surface area stroma thylakoid แล้วก็ granule Circular ดี เอ็น เอ เจ็ดสิบ เอส ไรโบโซมเพราะเคยเป็นโปรคาริโอตเหมือนกัน แล้วก็มันอาจจะมีสีที่หลากหลายกันอะไรงี้แบบว่า different แตกต่าง เออ มีถุงแบนเป็นไทลาคอยเรียงกันในแนวตั้งก็เรียกว่าแกนนุ่ม และจุดที่เชื่อมกันของไทลาคอยก็คือ stroma เป็นแบบว่าจุดที่เชื่อมกันระหว่างไทลาคอยแต่ละอัน มันก็แบบอาจจะเป็นคอนโดอย่างนี้ อืม stroma เก็บเอนไซม์ในการโฟโตซินเทซิส แคโรทีนอยด์ leucoplast แคโรทีนอยด์ก็คือแบบว่ารงควัตถุสีเหลืองส้มแดง แล้วก็ leucoplast เป็น colorless plastid ก็คือแบบไม่มีสี อะไรอย่างนี้ สีใส โอเค เหลืออีกเจ็ดนาทีจะเสร็จทันไหม ทัน ทันแหละ Endoplasmic reticulum ก็คือส่วนที่แบนแล้วก็เชื่อมกัน มันจะลักษณะแบนๆ แล้วก็เชื่อมกันอย่างนี้ มันก็จะมี อาร์ อี อาร์ กับ เอส อี อาร์ Rough Endoplasmic Reticulum มันก็จะแบบว่าเป็น reticulum เป็น อี อาร์ ที่มีไรโบโซมมาเกาะคอยสังเคราะห์โปรตีน เอส อี อาร์ ก็คือ Smooth Endoplasmic Reticulum ก็คือไม่มีไรโบโซมมาเกาะสังเคราะห์ไขมัน เก็บ ซี เอ สองบวกก็คือแคลเซียมไอออน แล้วก็ฮอร์โมนเพศ แล้วก็เอ่อคอยดีท็อกอะแบบว่าดีท็อกลบสิ่งที่ไม่ดีออกไป อืม เป็นชะล้างสารพิษ โอเค Golgi complex ก็คือแบบว่า Golgi body ก็ได้นะ เป็นถุงแบนซ้อนเป็นชั้นอย่างนี้ เออ collect concentrate modify คอยเก็บ เป็นถุงเก็บของก็ได้ แบบว่าปรับให้มันแบบพอดีพอดีก็ได้หรือว่า modify โปรตีนและลิพิดแบบว่าปรับแต่ง เออ นั่นแหละ change it into glycoprotein glycolipid คอยเติม glyco ก็คือแป้งให้กับโปรตีนและลิพิดประมาณนั้น ไลโซโซม found in animal cell only แต่ว่ามันก็มีคนมาบอกว่า โอ้ ไม่ใช่นะ some plant หรือ protist ก็อาจจะมีก็ได้อย่างเช่นแบบว่า เอ่อ ดอกไม้ที่มันกินได้อะดอกไม้กินแมลงอะอืม ประมาณนั้น เช่นดอกอะไรนะ ที่มันกินแมลงได้อะนึกไม่ออกอะเฮ้ย my god สมองเบลอตอนเที่ยงคืน เดี๋ยวแปะกันแล้วกัน ไม่รู้ <laughs> โอเค ต้องไปรวมกับอะไรสักอย่างถึงจะทำงานได้ มันก็อาจจะไปรวมกับ vesicle หรือ vacuole อะไรงี้ มันถึงแบบว่าจะสามารถย่อยได้ อืม ถัดไป peroxisome ก็คือแบบว่าเป็นตัว catalyze catalytic enzyme to break down ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสารพิษนะทุกคน มันก็เลยต้องแบบว่า เอ่อ ต้องมาทำลายมันออกด้วยอะ มันเป็น toxic substance เก็บสารพิษมีเอนไซม์คอยย่อย อะ ถัดไป vacuole ก็จะเป็นตัวควบคุมสมดุลน้ำ มันก็จะมี contractile vacuole food vacuole แล้วก็ sap vacuole contractile ก็จะเป็น water balance อยู่ในอะมีบาพารามีเซียม food vacuole ก็คือแบบว่าเก็บอาหารอะไรงี้ receive substance leukocyte ที่เป็นเม็ดเลือดขาว protist amoeba อืม ใช่ sap vacuole ก็คือแบบว่า plant cell water หรือ other substance มันก็จะมี central vacuole sap vacuole ก็จะเจอในบางชนิดของเซลล์พืช เอ่อ fluid minerals ก็จะแบบเก็บธาตุอะไรเงี้ย เอ่อเขาบอกว่า อะไรเอ่ย อ่านไม่ออกอะ่ะ เดี๋ยวมาแปะนะทุกคน <laughs> When older the vacuole merge to ฮะ When older the vacuole merge to vacuole ฮะ ตอนม .สี่ เขียนอะไรไว้ก่อน เอิ่ม โอเค ถัดไปนะทุกคน ก็คือ membrane transport มันก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้ว เย่มันก็จะมี small molecule กับ large small ก็คือแบบว่าขนส่งโมเลกุลที่เล็ก ก็จะมี passive คือความหนาแน่นมากไปหาความหนาแน่นน้อย ก็จะมี simple facilitate แล้วก็ osmosis simple ก็คือแบบว่าก็แพร่ปกติปกติเลย ส่วนใหญ่มันก็จะแบบว่า lipid soluble uncharged ก็คือแบบว่าไม่มีประจุหรือว่าเป็นของที่แบบว่าไม่มีขั้วก็เลยผ่านไขมัน อืม ก็จะแบบว่าแพร่จากความหนาแน่นมากไปหาความหนาแน่นน้อย facilitate ก็คือแบบว่าแพร่แบบมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรอย่างนี้ ก็จะมีโปรตีนคอยอำนวย ก็จะเป็นสารมีขั้ว เพราะว่ามันเข้าผ่านผ่านแบบ phospholipid bilayer ที่มันเป็นไขมันไม่ได้ก็เลยต้องไปผ่านช่องโปรตีนอะเออ ถัดไป osmosis ก็จะเป็นแพร่ของน้ำจากน้ำมากไปน้ำน้อย อันนี้ก็จะสนใจน้ำ อาจจะมีหรือไม่มีโปรตีนช่วยในการผ่านก็ได้ ถัดไป active ก็คือความหนาแน่นน้อยไปหามาก มันก็จะมี active transport สู้ความเข้มข้น ใช้พลังงาน เอ ที พี ในการช่วย ถัดไปเอาออก มันก็จะมี exocytosis กับ endocytosis ถ้าเกิดแบบว่า large molecule แบบผลักออกเนี่ย มันก็จะเป็นเอาสารลง vacuole เอ้ย vesicle แล้วผลักออกไปโดย fuse เยื่อหุ้ม แล้วก็ออกจากเซลล์ไป ถัดถัดไปเอาเข้าก็คือ endocytosis มันก็จะมี phagocytosis กับ pinocytosis phago ก็คือแบบว่าการกินเซลล์ มันก็จะแบบว่ายื่นเท้าเทียมหรือ pseudopodium มันก็จะยื่น pseudopodium เข้ามาแล้วก็โอบแล้วก็กินเข้าไป กินของเข้าไปในเซลล์ เช่นอะมีบา กินแล้วก็บีบเยื่อหุ้มเป็น vesicle เข้ามาในเซลล์ เอา vesicle ไปแบบรับเป็นถุงรับอะไรเงี้ย pinocytosis ก็คือแบบว่าการดื่มเซลล์หรือเป็นของเหลวก็คือเว้าให้ของเหลวนั้นเข้ามา receptor mediated ก็คือแบบว่าเป็นตัวรับเฉพาะ คืออยากจะเอาอันนี้เข้ามากกว่า มันคล้ายๆ pinocytosis เลย แต่ว่ามันก็จะมีตัวรับเฉพาะอย่างเช่นการรับ เอช ดี แอล เข้าไปในเซลล์ตับ โอเคทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะ และถ้าเกิดเนื้อหาผิดอะไรก็สามารถทักได้ รู้สึกว่าคลิปนี้เบลอมาก เดี๋ยวเราจะต้องไปตัดต่อแป๊บ